ผมแนะนำงี้ฮะถ้าไปดูรายละเอียดว่าทำยังไงเนี่ยในเว็บไซต์ของสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยนะครับก็จะแนะนำวิธีทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมในกรณีที่มีผู้ป่วยในสถานที่นั้น นะครับในเว็บไซต์สมาคมเราก็จะมีไว้นะครับ วิธีการทำความสะอาดเราก็จะเน้นพื้นที่ที่มีการสัมผัส เยอะๆเป็นหลักเช่นลูกบิดประตูนะโต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดพวกนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ที่มีการสัมผัสเยอะก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช่นแอลกอฮอล์ที่เช็ดถูอันนี้ก็จะเรียบร้อยส่วนพื้นทั่วๆไปเนี่ย ไม่ค่อยมีความจำเป็นนะที่จะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อพ่นยาฆ่าเชื้อในอากาศพ่นยาฆ่าเชื้อทั้งอาคารทั้งกำแพงทั้งพื้นทางเดินเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่านั้นน่ะไม่ได้ช่วยในการควบคุมเพราะเราไม่ได้ไปสัมผัสมัน พื้นที่ที่เราเน้นน่ะ พื้นคือพื้นที่ที่มีการสัมผัส นะครับพอจำกัดวงตรงนั้นปุ๊บการทำความสะอาดนี่จะง่ายมาก